You make me feel so.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ช่อง glodsport.com กันนะครับพอดไม่เอาเชลซีส่งเฟลิกซ์กลับแอตมาดริดเอนริเก้ เซเรโซประธานแอตมาดริดยันชูเอาเฟลิกซ์กลับสโมสรหลังเชลซีไม่ขอซื้อขาดตามความประสงค์ของมาริซิโอ โปเชตติโนกุนซือคนใหม่มาริซิโอ โปเชตติโนผู้จัดการทีมคนใหม่ของเชลซีตัดสินใจไม่ซื้อขาดชูเอาเฟลิกซ์กองหน้าทีมชาติโปรตุเกสส่งผลให้นักเตะต้องกลับไปเล่นให้แอตเลติโกมาดริดต้นสังกัดในศึกลาลิก้าสเปนตามเดิมในฤดูกาลหน้าชูเอาเฟลิกซ์วัย 23 ปี ย้ายออกจากแอตมาดริดมาอยู่กับเชลซีในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาด้วยสัญญายืมตัวที่มีผลจนกระทั่งจบซีซั่นนี้หลังจากมีกระแสข่าวลือว่าตัวเองมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับดิเอโก้ ซิเมโอเน่กุนซือตาหมีเอนริเก้ เซเรโซประธานสโมสรแอตมาดริดเผยเมื่อวันอังคารที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมาเราได้รับแจ้งมาว่าโปเชตติโน่ไม่ต้องการชูเอาเฟลิกซ์เล่นให้กับเชลซีเขาจะเดินทางกลับมาที่นี่เราต้องรอดูกันต่อไปเรายังไม่มีแผนการอะไรเลยก่อนหน้านี้เฟลิกซ์ยอมรับว่ามีความสุขกับการเล่นให้เชลซีและอยากอยู่กับสโมสรต่อไปหลังทำไป 4 ประตูตั้งแต่มาค้าแข้งที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เอาล่ะครับอนาคตของชูเอาเฟลิกซ์กับเชลซีจะเป็นยังไงก็โปรดติดตามมันต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง glodsport.com ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ